สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลวิทนะครับ ประเสริฐผลสกลนครสาขาอากาศอำนวย วันนี้พามาชม Toyota Revo นะครับ ตัวนี้จะเป็น Smart Cab นะครับ ราคาอยู่ที่ 415,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นราคาเงินสดนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับ ค่างวดจะอยู่ 7,684 งวดครับ ฟรีดาวน์ ส่วนอาชีพก็มีเกษตรกรค้าขายก็ออกได้ครับ เอกสารก็เกษตรกรก็มีเป็นสมุดเขียวครับ เล่มเดียวครับออกได้เลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมมาครับ โลโก้จะเป็นโตโยต้านะครับ มีไฟตัดหมอกมาด้วยครับคันนี้ ส่วนยางก็เป็นยางเดิมนะครับ แม็กเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นขอบ 17 นะครับ 265/65 17 นะครับ ที่เป็นตัวเดิมนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็มีไฟกระจกก็มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ มือจับก็เป็นชุบโครเมียมนะครับ มือจับ มีบันไดข้างมาด้วยนะครับ บันไดข้าง เดิมๆครับ บันไดข้าง ส่วนยางน่ะ จะเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้อยู่แล้วนะครับ ทั้ง4เส้นยาง ตัวนี้ก็มีกันชนมาด้วยนะครับ ส่วนไฟตาไฟท้ายดวงที่3ตัวนี้จะเป็นมือจับชุบโครเมียมนะครับ โลโก้ Hilux ตัวนี้จะเป็น 2.4e นะครับ มีโลโก้ตัว E มาด้วย ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ สีก็เป็นสีเดิม จากโรงงานนะครับ สี จะพาชมด้านในนะครับ ด้านในก็เดิมๆนะครับ ไมล์ก็อยู่ 80,000 ตัวนี้ก็เป็นตัว E นะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ เครื่องเล่นก็มีวิทยุนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual ครับ 6 speed เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่ เบาะ cab ก็กว้างนะครับ Smart Cab ตัวนี้ ครับ นี่ก็เป็นเดิมๆสวยๆนะครับ กว้างขวางครับคันนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0885329613 เซวิสพร้อมจบทุกเงื่อนไขครับ ครับ สวัสดีครับ